ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจมส์พี่โฟร์ท สวัสดีเชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะต้องบอกว่า
ครับผม
บรรยากาศใหม่ๆเป็น feel บรรยากาศใหม่ๆเป็น
ครับผม
Moving Sphere
ยา
เหมือนเดินอยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์
เป็น ยาเป็น feel แบบว่าทุ่งแบบดอกไม้ยามเช้า
ใช่แล้ว
เริ่มวันแบบ fresh
fresh มาก
เลยนี่เลยนะคะต้องบอกว่า
แล้วอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นสีอะไรขอดูซิ
สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวนี่คือ Lush
อันนี้อยากฉีดอ่ะ
Lush around
around
อ่า
โอเค
ยังไงฉีด
หนึ่งสองป่ะ
อ๋อ
ยังไง
เฮ้ยหอม
ส่วนตัวผมชอบ
หอม
อันนี้สดชื่น
อันนี้ที่สุดครับ
ใช่ไหม
ใช่ผมชอบอันนี้ที่สุด
สดชื่นมากสดชื่นมาก
อันนี้จะเป็นสดชื่นเบาๆอันนี้เป็นแบบว่ากลิ่นไม่แรงไม่ฉุนจนเกินไป
อ่
อ่า
นะคะคือต้องบอกว่าทุกกลิ่นตรงเนี้ย
า
ครับผม
มันให้บรรยากาศเหมือนเราอยู่ในแบบว่าสวนดอกไม้
ใช่แล้วใช้ได้หมดเลยอะไรเงี้ยในห้องน้ำหรือว่าอะไรผมว่าอยากให้มันเป็นกลิ่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็จะใช้ไปเลยครับใช่
อ่า
ก็คือเป็น feel แบบว่าใช้คำว่าเป็น
เดียวกัน
fresh fresh หน่อย
ใช่ fresh หน่อยผ่อนคลายหน่อย
ผ่อนคลายหน่อย
ตามชื่อเลย calm time
ครับผม
ใช่ไหมล่ะอ่ะงั้นพี่เจมส์
ใช่ครับ
ครับ
ว่า เป็นตัวไหนที่พี่เจมส์รู้สึกว่าชอบ
ส่วนตัวเมื่อกี้เลยครับที่ผมชอบก็จะเป็นตัวนี้ครับผม
สีเขียว
เป็นลาชราวครับผม
ตัว Lush Around ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้นี่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นตัวที่อยู่ในห้องน้ำครับผมจะเป็นตัวเจลนี้
เป็นตัว Air Freshener Gel ตัวนี้
ใช่เพราะว่า ใช่ครับผมเพราะว่าห้องน้ำมันก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้จะเป็นตัวช่วยได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับผมแล้วก็ตอนที่ผมก่อนนอนอย่างเงี้ยครับผมจะใช้อันนี้อยู่ในห้องนอนครับผม
ตัวนี้คือก้านหอม
ใช่ ก้านหอมครับผมก็จะใช้กลิ่นเดียวกันก็นี่เหมือนที่โฟร์ทพูดเลยครับผมก็
ตัวนี้
ใช่
จะพยายามใช้ทุกกลิ่นให้เป็นกลิ่นเดียวกันในบ้านละกันจะได้แบบไม่ได้ตีกันใช่
บรรยากาศมันจะได้เป็น feel แบบว่าบรรยากาศกลิ่นเดียวๆกัน
เป็นมูดเดียวกันใช่ครับผม
เป็น mood เดียวกันเลยนะคะพี่โป๊ตรู้ไหมว่าบ้านในฝันของเจมีไนน์
ยังไม่รู้ต้องหลับก่อน ต้องให้เจมีไนน์หลับก่อนผมจะได้
แล้วเข้าไปเช็คในฝันอีกทีหนึ่ง
ใช่ว่าบ้านในฝันของเขาคืออะไร อ่าอันนี้เริ่มรู้แล้ว
รู้ยังรู้ยัง
รู้แล้วใกล้แล้ว อ่า
ยังไม่รู้อีกเหรอ
น่าจะเป็นตอนที่อยู่ในเตียงอยู่ในเตียง
โอเคโอเค
โอเค
เอานี่หลับให้แล้วหลับให้
โอเค
หลับแล้วอันนี้
เผื่อเขาจะได้เห็นความฝัน
ขอเวลาเพิ่มอีกสักอีกเป็นสัก2 ชั่วโมงนะเพราะว่าผมเป็นคนหลับยากครับผม
โอ้โห เออได้
ต้องนอน
อาจจะมากไปนิดหนึ่งค่อนข้าง
เออ
เราเล่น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 ใช่
แซวเล่นแซวเล่นอ่ะเราจะเริ่มที่ใครก่อนดีคิดว่าอยากรู้บ้านในฝันของใครก่อนดีคะ
บ้านในฝันของใคร ของผมก่อนก็ได้นะของผมก่อนก็ได้
น้อง ของน้องโฟนก่อน
บ้านในฝันของโฟร์ท
งั้นคนที่จะต้องได้รับสิทธิ์การตอบไม่ใช่ใครอื่นใด
ก็คือผมเองอ๋อพี่เจมส์ใช่ไหม
พี่ เจมมีนา
อุ้ย
ปรบมือ
แฮชแท็กอะไรใหม่ๆขอเพิ่มบรรจุเข้าไปอีกนิดนึงเมื่อกี้ถ้าหล่อให้ปรบมือขอเพิ่มว่าถ้าชอบให้ปรบมือ
อ่ะ
อ่าโอเค
เออ
อ่าอุ้ย
โอเคชอบชอบอ๋อชอบให้เรียกชอบให้เรียกพี่ใช่ไหม
ชอบชอบชอบ
เออ
โอเคได้เลย
เออ
อ่ะบ้านในฝันของพี่โฟร์ทเป็นยังไงครับพี่เจมีไนน์
บ้านในฝันของโฟร์ทเหรอครับผมว่าน่าจะต้อง มีสวนก่อน
อ่า
จะมีสวนอยู่ข้างหน้ามีสวนอยู่ข้างหน้า แล้วก็มี living room แล้วตรงชั้นล่างเนี่ยจะต้องมีฟิตเนสอยู่ด้วย
มีฟิตเนสอยู่ด้วย
ฟิตเนสเผื่อแบบเอ้ยตื่นมาตอนเช้าอยากออกกำลังกายออกก่อนไปทำงานสักนิดนึง cardio ก่อน
อ่า
ใช่ แล้วก็ ในห้องฟิตเนสเนี่ยผมว่าจะต้องเป็นกลิ่นนี้ นี่เป็นกลิ่น tropical sunrise
อ่าเพราะว่าแบบ
เพราะตอนเช้าไง
สดชื่นสดชื่นหน่อย
cardio cardio เอออันนี้จะทำให้แบบสดชื่นมีพลัง
อ่า มีพลังในยามเช้า
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็ขึ้นไปชั้นสอง
ขึ้นไปชั้นสอง
ขึ้นไปชั้นสองจะ
คำถามก่อนเราจะมีกี่ชั้นนะ
มีสองชั้นพอครับ
สองชั้นพอโอเคงั้นขึ้นไปชั้นสองปุ๊บเจออะไรเลย
ขึ้นไปชั้นสอง เจอห้องน้ำก่อน
เจอห้องน้ำก่อนปั้ง
แป๊บหนึ่งบ้านใครบ้านใครขึ้น
เดินขึ้นไปปุ๊บแล้วเจอห้องน้ำเลย
เออโอเคเอาใหม่
อ่ะเป็นบ้านในฝันไง
เอออ่ะขึ้นไป
ปุ๊บ
เจออ่ะมีส่วนกลางก่อนนิดหนึ่งส่วนกลาง
ส่วนกลางอ่ะพื้นที่ส่วนกลาง
ส่วนกลางส่วนกลางนี่ต้องนี่ลัชราว
อ่า
ครับผมส่วนกลางต้องลัชราวแล้วก็พอเข้าไปในห้องนอนแล้ว
เข้าไปในห้องนอนแล้ว
เข้าไปในห้องนอนแล้วเมื่อกี้โฟร์ทบอกชอบ Calm Time
ชอบคามเท้าคามเท้าจะอยู่ในไหน
ชอบ Calm Time ก็เอาไปอยู่ในห้องนอนเลย
เออ
แล้วห้องน้ำโฟร์ทบอกว่าชอบหลาย ๆกลิ่นแบบอยากมีหลาย mood ก็นี่เลยตัวที่โฟร์ทถืออยู่ครับผมนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย Blooming Sphere ครับผม
ก็จะ เป็นตัว Blooming Sphere โอ้โหหนึ่งบ้านเอาไปเลยทั้งหมด
ใช่ เอาไปเลยสี่กลิ่น
4 กลิ่น
ใช่
ไปเลยบ้านในฝันของพี่โฟร์ทมีทั้งหมด4กลิ่นเลยนะครับ
ครับผมสี่กลิ่นเลย
ครับผม
น่าสนใจเลยทีเดียว
ครับผม
ใกล้เคียงไหมถามก่อน
ใกล้ใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียงไหมที่เล่ามา
ใกล้ครับใกล้ครับผม
กับตรงไหนใกล้
ก็บ้านปกติก็จะมีห้องน้ำอยู่แล้ว
<laughs>
ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงตรงฟิตเนสชอบฟิตเนส
อ่า
อ่า
ใช่ชอบฟิตเนส
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ถือว่าใกล้เคียงเลยทีเดียว
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ครับผม
น่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจ
ใช่
อ๋อลืมห้องครัว
ค่ะ ยังไงล่ะห้องครัว
เอาห้องครัว
ห้องครัวโฟ
ห้องครัว
ร์ททำอาหารเป็น
อยู่ตรงไหนอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นล่างชั้นล่าง
อยู่ชั้นล่าง
โอเค
ห้องครัวจะอยู่ชั้นบนไม่ได้
มันก็เผื่อเราขึ้นไปทำอาหารข้างบนไง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่าห้องครัวห้อง
พอผ่านห้องฟิตเนสไปปุ๊บ
ผ่านห้องฟิตเนสด้านซ้ายเป็นห้องครัว
ปึ้ง
ด้านซ้ายเป็นห้องครัวก็นี่แหละผมชอบอันนี้ก็เอาอันนี้ไปลัชราวไปอีกสักหนึ่ง
อ่า
โอเค
อ่า
โอเคเลย
นะคุณทำอาหารเนาะ
ได้
เออเวลาแบบมี
โอเคตอนนี้
ดีดีชอบชอบ
กลิ่นพวกแกงส้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะนี่อันนี้เลยช่วยได้
ใช้คำว่าดับกลิ่นทันใจทันควัน
ถูกต้องครับผม
อ่า
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ใกล้เคียงไหม
กลิ่น
แต่ไม่ชอบกินแกงส้มอ่ะดิ ไม่น่ามีกลิ่นแกงส้ม
ไม่รู้ เออ
อาจจะมีเพลงของแกงส้ม
อ่าอาจจะมีเพลงของ
เปิดในห้องครัว
ใช่
เพลงของพี่แกงส้ม
เพลงของแกงส้มเปิดในห้องครัวคุณเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุด
อ่า โอ้
โอเคประมาณนี้
โอเค ใช่ประมาณนี้
ครับผม
ประมาณนี้อ่ะ
ครับ
คือว่าใกล้เคียงเลยล่ะเพราะมีห้องฟิตเนสอยู่ข้างล่าง
ครับผมครับ
ใกล้เคียงเลยล่ะ
โอเคเลยนะคะอ่ะคราวนี้
เลยล่ะ อืม
อยากรู้บ้านในฝันของพี่เจมีไนน์บ้างดีกว่า
ครับผม
บ้านในฝันของเจมีไนน์ใช่ไหม
เป็นยังไงล่ะพี่โฟร์
ขอนั่ง คิดก่อนบ้านในฝันของเจมีไนน์น่าจะเป็น
เออ
บ้านที่ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ
พื้นที่ใช้สอยเยอะ
น่าจะแบบว่า จากห้องครัวไปห้องนอนจากห้องนอนไปห้องน้ำเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเดินทางนิดหนึ่ง
อย่างต่ำกี่นาที
อาจจะ ต้องใช้รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟ
ใช่เพื่อที่จะเดินทางไปเพราะว่าเพื่อนผมขี้เกียจเดิน
โอ้โห อ๋อก็เลยต้องใช้รถกอล์ฟ
ใช่ อาจจะใหญ่นิดนึง
น่าสนใจเลยล่ะ
ใช่
เออ
ใช้อย่าใช้คำว่าบ้านให้ใช้คำว่าคฤหาสน์ของเจมีไนน์
คฤหาสน์
คฤหาสน์ดีกว่าใช่ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดในคฤหาสน์ของเจมีไนน์เลยนั่นก็คือเป็น King Stella
อ่า
ที่มีจำนวนมากหน่อยเพราะ
จำนวนมาก
อ่า
ว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้าง
หน่อย
อ่
ค่อนข้างกว้าง
กว้างใช่ก็เลยต้องซื้อตุนไว้
า อ่ะซื้อตุนไว้
ว้า
ใช่เป็นสมมติว่าเป็นแบบว่า
กิโลดิ
โซนหนึ่งโซนหนึ่งโซนหนึ่งก็เป็นกลิ่นนี้
อ่า
พอนั่งรถกอล์ฟผ่านไปอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เออ
เพื่อที่จะ เหมือนฤดูที่แตกต่าง
อ๋
แต่ละปีใช่ครับ
อ่
อ
ผมก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ครับผมก็ประมาณนี้
า โอ้โห
ผมว่านะ
แล้วเวลาขึ้นไปชั้นสองเนี่ยต้องขึ้นยังไงต้องขึ้นนั่งรถบินนั่งเครื่องบินไปไหม
ขึ้นไปชั้นสอง ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
อ่าอ่า
ก็คือเป็นลิฟต์ไง
ลิฟต์
ก็
โอ้โห
ก็พอ
ขึ้นลิฟต์ด้วย
บ้านมีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไปอีกในลิฟต์ก็กลิ่นหนึ่งพอเปิด
เออ
ออก
ออกจากลิฟต์มาปุ๊บอีกกลิ่นหนึ่งใช่ครับ
อีกกลิ่นหนึ่ง
ต้องมีในลิฟต์ด้วย
ผมว่า จะได้มีความแตกต่างกันภายในบ้านครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อ
อ่า
ใช่ เรา ก็ แก้ปัญหาดีด้วยการใช้กลิ่นของ King Stella
หลายๆกลิ่น อ่า
ใช่ครับผม
มีเหตุผลครับ
มีเหตุผลไหมคะ
มี
ใช่ครับผม
อ่ะใกล้เคียงไหมก่อนอ่ะ
เหตุผลเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงไหมพี่เจมีไนน์
ใกล้เคียงไหม
ใกล้อะไรวะ เออแต่ก็
ที่พี่โฟร์ทเล่ามา
ใกล้ใกล้เคียงตรงที่
มีลิฟต์หรือมีรถกอล์ฟ
ต้องใช้ King Stella
อ๋
อ่า
อ่าแต่ว่าอาจจะไม่ใกล้เคียงตรงที่ต้องใช้รถกอล์ฟ
อ
<laughs> ขับไปแต่ละที่
ขับไปขับมา
อ่าใช่
ไม่งั้นจากห้องครัวไปห้องนั่งเล่น
ใช่ เนี่ย ก็จะเหนื่อยไปหน่อย
ก็จะเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียว
ครับผม
คฤหาสน์ใช่แต่ผมมีบ้านในฝันผมเป็นอย่างนั้นนะครับผม
นะคะ
เหรอฮะ
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นได้แค่ <laughs> ก็ปวดฉี่ผม ฉี่ในบ้าน
ถ้าปวดฉี่
ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ
ก็ยากหน่อยเหมือนกัน
ไม่งั้นเราก็สร้างห้องน้ำไปในทุกห้องเลย อีกทีหนึ่ง
เออ
ไม่ก็คือในรถกอล์ฟจะมีห้องน้ำส่วนตัวไง
มีห้องน้ำในรถกอล์ฟ
ใช่ห้องน้ำส่วนตัวในรถกอล์ฟนี่ไม่ใช่รถแบบธรรมดานะ
รถอะไรวะเนี่ย อ่า
เป็นรถแบบจริงจังเลยใช้รถบ้านเลย
โอ
รถกอล์ฟ
ใช่
้
ก็เป็นรถบ้านโอเค
ก็จะเป็นแบบ ก็จะมีบ้านในรถกอล์ฟอยู่ในนั้นอีกหลังหนึ่งแล้ว
อ่า
บ้าน
ก็จะมีห้องน้ำมีแบบว่าพื้นที่ใช้สอยส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี
กอล์ฟ
King Stella ที่อยู่ในนั้นในกระจายในทุกๆห้อง อีกครับผมใช่อย่างงงอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงง
ไม่
ใช่
งง
มันเป็นไปได้
เป็นไปได้
พี่ลองความฝันของผมอ่ะ
ถูกต้องไม่มันเป็นไปได้จริงๆเมื่อกี้คิดแล้วเมื่อกี้ประมวลผลแบบเร็วๆแล้วมันเป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้ใช่
ใช่ ใช่ไหม
ใช่
เหรอครับ
เป็นไปได้
มันเป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้
อ่า
นะคะ